ดูวนไปให้ฟินกับ ห้า คอนเทนต์ที่จะเติมเต็มความสุขและอบอุ่นหัวใจ ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขด้วยคอนเทนต์สุดพิเศษจากดิสนีย์บวกฮอตสตาร์ที่จะทำให้วันหยุดของคุณเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสุขและเสียงหัวเราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวซึ้งใจการ์ตูนขวัญใจแฟนๆ หรือการผจญภัยสุดมันในจักรวาลมาเวล An Almost Christmas Story เทศกาลคริสต์มาสที่อบอุ่นที่สุด หากคุณกำลังมองหาความอบอุ่นที่เติมเต็มหัวใจในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ An Almost Christmas Story คือคำตอบพบกับเรื่องราวแสนอบอุ่นของมูลนกฮูกตัวน้อยที่ติดอยู่ในต้นคริสต์มาสระหว่างทางไป Rockefeller Plaza และได้พบกับลูน่าเด็กหญิงที่หลงทางทั้งคู่ร่วมผจญภัยเพื่อหาทางกลับบ้าน โดยแอนิเมชันเรื่องนี้ได้ รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริงในปี สองพันยี่สิบ เมื่อมีนกฮูกตัวหนึ่งถูกช่วยเหลือจากต้นคริสต์มาสที่ Rockefeller Center โดย An Almost Christmas Story เป็นแอนิเมชันสั้นจาก Disney Branded Television ผลงานการกำกับของเดวิดโลเวอรี่และอำนวยการสร้างโดย อัลฟองโซ กวารอน เจ้าของรางวัลออสการ์เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน ห้า ครั้ง อีกทั้งยังเป็นตอนจบในชุดภาพยนตร์สั้นของกวารอนสำหรับเทศกาลคริสต์มาสอีกด้วย The Simpsons Oh C'mon All Ye Faithful เสียงหัวเราะที่มาพร้อมเทศกาลแฟนๆ The Simpsons ห้ามพลาด ปีนี้ครอบครัวซิมสันกลับมาพร้อมกับตอนพิเศษ Oh C'mon All Ye Faithful ที่จะพาคุณเข้าสู่ความวุ่นวายของเทศกาลคริสต์มาสในแบบที่ไม่เหมือนใคร กับเรื่องราวที่ทั้งแปลกใหม่และเต็มไปด้วยมุกขำขันที่จะทำให้คุณหัวเราะจนท้องแข็ง ตอนพิเศษนี้จัดขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีของตอนคริสต์มาสแรกสุดคลาสสิก Simpsons Roasting on an Open Fire ที่จะพาแฟนๆย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันแสนประทับใจ ซึ่งในตอนพิเศษนี้คุณจะได้พบกับเดเรนบราวน์นักจิตวิทยาชื่อดังที่มาร่วมสร้างสีสันพร้อมการแสดงเพลงสุดอลังการจากแพตติเลเบลและเพนตาทอนิกและที่พลาดไม่ได้คือเหตุการณ์สุดป่วนเมื่อโฮเมอร์ถูกสะกดจิตและเชื่อว่าเขาคือซานตาคลอสซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์อลหม่านและทำให้ทุกคนต้องกลับมาคิดว่าปาฏิหาริย์จริงๆคืออะไร Light Shop แสงไฟแห่งความลึกลับที่รอให้คุณมาร่วมค้นหา หนึ่งในซีรีส์ที่สร้างปรากฏการณ์ครองแชมป์ซีรีส์ original เกาหลีเปิดตัวแรงสุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ บนดิสนีย์บวก Light Shop ด้วยยอดการรับชมสูงสุดภายใน สิบสอง วันแรกหลังเริ่มสตรีม ซีรีส์เกาหลีแนวลึกลับแฟนตาซีดราม่าเข้มข้นที่ครองใจแฟนๆ พร้อมพาคุณดำดิ่งสู่โลกของร้านโคมไฟลึกลับที่ซ่อนความหมาย และปริศนาไว้ในทุกมุม เรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและการคลี่คลายปมที่ทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ซีรีส์นี้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับแฟนซีรีส์ดราม่า ผลงานล่าสุดจากปลายปากกาสุดยอดนักเขียน คังฟูผู้กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งในวงการ พร้อมพล็อตสุดล้ำและการเล่าเรื่องที่เฉียบคม ครบรสทุกอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความลึกลับดราม่าหนักหน่วงหรือโมเมนต์ที่ทำให้คุณต้องลุ้นจนแทบหยุดหายใจ ซีรีส์ Light Shop นำแสดงโดยจูจีฮุน บลัดฟรี พักโบยอง สตรองเกิลบองซูน อีจองอึน พาราไซ และคิมมินฮา ปาชิงโก กำกับโดยคิมฮีวอนและดัดแปลงขึ้นมาจากเว็บตูนของนักเขียน คังฟู มูฟวิ่ง What If ซีซั่นสามการกลับมาของจักรวาลแห่งจินตนาการ What If ซีซั่นสามพร้อมพาคุณเดินทางข้ามมัลติเวิร์สกับการผจญภัยสุดระทึก เตรียมพบกับตัวละครสุดโปรดจาก เอ็ม ซี ยู อาทิกัปตันอเมริกา แซมวิลสัน เดอะวินเทอร์โซลเยอร์ บักกี้บาร์น ฮัก บรูซแบนเนอร์ เดอะเรดการ์เดียน กัปตันเปกกี้คาร์เตอร์ อากาธาฮักเนส แชงชี สตอม เดอะก็อดเนสออฟทันเดอร์ และอีกมากมายที่จะมาพร้อมกับการ